สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาอัปเดตห้องนอนน่ารักน่ารักในเกมซากุระนะคะทุกคน ก็จะเป็นอัปเดต ไอ ดี นะคะ ก็อยู่บริเวณหลังๆของสถานีตำรวจนะ อยู่บนหลังคาตรงนี้นะคะทุกคน ภายนอกเนี่ยจะมองเห็นว่าเป็นแบบปล่องไฟบ้านหรือเปล่า มันเล็ก มันแบบแปลกๆ มันเป็นสีขาวๆนะ แต่ถ้าเห็นข้างในแล้วทุกคนจะแบบอึ้งเลยนะคะทุกคน เพราะว่าสอง ไอ ดี เนี่ยที่เขาทำเนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะคะ ก็คือเข้ามาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นห้องนอนห้องเดียวแต่ว่าแบบ feel มันคือได้เหมือนทั้งบ้านเลยนะคะ เพราะอบอุ่นมากเลย โซนแรกจะเป็นโซฟานั่งเล่นนะคะ ตรงนี้จะมีแบบตุ๊กตาหมีตุ๊กตากระต่าย มีโปสเตอร์ติดห้องนะคะ แล้วคือตุ๊กตากระต่ายกับหมีเหมือนมากเลย โต๊ะก็เป็นรูปผีเสื้อด้วยนะ แล้วก็แบบบนโต๊ะก็มีแบบขนมคุกกี้ที่ทำเหมือนมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกยาวๆแบบนี้เลย แล้วคือกระจกก็คือเก็บดีรายละเอียดดีก็คือตรงที่เรามักจะชอบแปะโพสต์อิทเป็นคำเป็นคำน่ารักน่ารัก แล้วก็มีกระถางต้นไม้ติดไว้ข้างๆนะคะ ตรงนี้ก็คือลิ้นชัก และบนลิ้นชักคือเราชอบมากเลยก็คือเป็นดอกดอกกุหลาบที่เป็นแบบว่าเป็นรูปทรงหัวใจนะคะ นี่ก็คือพรมเช็ดเท้ามินิมอลมากๆเลย ก็คือพรมเช็ดเท้ารูปขนมปังนะคะทุกคน จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยที่มี iPad นะ จะชอบแบบเป็น iPad เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางกระเป๋านักเรียนอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบเป็นรูปขนมปังแบบนี้นะคะทุกคน ก็คือฮิตมากๆเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นโซนของเตียงนะคะ จะเป็นแบบที่นอนแบบ topper ด้วยนะคะทุกคน ก็คือแบบนอนแล้วจะสบายนะคะ บนโต๊ะก็มีของกินด้วยนะ พวกอาหารนะคะทุกคน แล้วคือหน้าต่างก็เก็บรายละเอียดดีทุกทุกที่เลยนะ แค่แบบแค่ขนาดตุ๊กตาที่ตกบนพื้นยังต้องเก็บรายละเอียดดีเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นมุมของแบบทำงานนะคะ น่าจะแบบห้องนี้ก็เกี่ยวกับคนที่แบบสดใสน่ารักรักแบบรักธรรมชาติรักดนตรีนะคะ เพราะว่าแบบตรงนี้ก็มีแบบพวกตัวโน้ตดนตรีแล้วก็มีแบบนาฬิกาด้วย ลิ้นชักตรงนี้นะคะ ก็แบบเป็นพวกน้ำหอมของประดับตกแต่งห้องให้กลิ่นหอมนะคะ มีตุ๊กตาหมีตกอยู่บนพื้นตรงนี้ด้วยนะคะ ทุกคนคือแบบน่ารักมาก ส่วนของหน้าต่างที่ระบายอากาศอะไรเงี้ยก็คือทำได้แบบมินิมอลมากๆเลยนะคะ ตัวผนังห้องก็คือไม่ได้โล่งเลยก็คือแบบมีนาฬิกาสติกเกอร์โปสการ์ดต่างๆทำให้แบบดูไม่ว่างเปล่าเลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ เราใช้ ไอ ดี ทั้งหมด สอง ไอ ดี ก็คือ ไอ ดี นี้เลยนะคะทุกคน ใครที่ยังใส่ สอง ไอ ดี ไม่เป็นก็กลับไปดูในช่องเราได้เลยนะคะ เราเคยสอนไว้แล้วนะคะทุกคน คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย